โอเคครับก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในคลาสเซในครั้งนี้นะครับผมมาเล่นเกม High ไอ โอ นั่นเองอู้คราวนี้ผมว่าจะเป็นสนามบินนะฮะผมต้องรอรอบต่อไปนะฮะ เพราะว่าเขาเริ่มเล่นกันแล้วมีเวลาตั้งหลายนาทีเลย ร้อยห้าสิบเจ็ดกว่าวิอ่ะ นี่ตีเรียบร้อยโหสนามบินอยากเล่นอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้เข้าเกมมาไม่ทัน โอ้โอ้โอ้นั่นไงโดนเอ้ยบางแสนตีโอ้เออ อะไรนะแมวปืนชลงผมชื่อชลง นี่ ทีมค้นหา ผมมีตั้งอยู่คันหนึ่ง นี่อะไร ปลั๊กพ่วง อะซูมซูม อะไรวะ แบบสมุด ซูมต่อ โถปัสสาวะ กล่องเอกสาร เก้าอี้โต๊ะกระดาษจดเออ โอเคหมดแล้วเออถังขยะยังมี ปุ๊บปลดล็อกได้เยอะนะเนี่ย โอ้โห ยังมีอะไรหลายอย่าง อันนี้เป็นสำนักงานหนึ่งนะฮะ โอเค อีกเจ็ดสิบกว่าวิเขาจะหาเจอไหมนี่มันเป็นไอ้ดี เด็กกองดีดีมันเป็นกองมันเป็นกองแต่เขาหากันได้เจอ ได้เวลาตีมั่ว ใช่ฮะเขาจะตีมั่วกันเวลาที่เขาบอกว่าเอ้ยไปนู่นไปนู่นจะได้เกมจบเร็วเกมจบช้า เออมีไหมไหมกระเป๋าเดินทางห้า ก็เนี่ยกระเป๋าเดินทาง เอามาแล้วมาแล้วเปียะเปียะเปียะเขาให้เปียะเปียะเปียะจะเจอไหมจะเจอไหมสเปียะ <coughs> จะเจอไหมเออโอ้ บอกมาเล่นเกมหลากหลายไงเพราะว่าแบบเรื่องเกมเบื่อแล้ว กระเป๋าเดินทางห้าก็เนี่ยไออีเด็กๆเนี่ยเขาไม่รู้แล้ว อ้าวนักเรียนระเบิด ไม่ระเบิดตรงนี้เฮ้ยคนเนียนเลย คนเนียนเลยสิบเก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เย้ อ้าว หายไปไหนวะอ๋อนี่กงกงชี่เฉย ว้าวคราวนี้มาเป็นค่ายค่ายสอง โอ้เป็นคนหาโอ้โหคนหาเจ็ดคน คนหาเจ็ดคนโอ้ผมน่าจะตายก่อน โอ้ให้เราจำสิ่งของ จำจำจำนี่มีฮอลโพมีไม้กระโดด บอกว่าเดี๋ยวมันเข้าทางนี้เนาะ มีไม้กระโดดอ่ะมีรถ รถสามคันนะคะเป็นรถอันนี้แล้วก็รถนี้อ่ะทหารอ่ะปืนอ่ะอ่ะอ่ะมีหัวใจพิเศษ เออบ้านไม่มีใครเข้าไปแอบแล้วก็ถาง ถางเออเออเออโอเคน่าจะจำได้แล้วแหละสามสอง หากคนบอกให้ต่อยเตะ เปิดประตู เออเออกล่องแรก นี่มีอยู่แล้ว โอ้โห โอ้ มันมีอยู่แล้วโอ้ โอตีรัวๆ โอ้มีอยู่แล้ว ที่ไหนอะ ถังอาเออโอ้ โอ้ผนังอะไรก่อน หัวใจพิเศษกกกก เก็บดิเออได้รับการฟื้นฟู หัวใจพิเศษหัวใจพิเศษ เก็บเก็บเออได้รับการฟื้นฟูร่องลึก มันจะมีปะ อันนี้ โอ้ เอ๋ ปืน หันหน้า เอ่อรถแทรกเตอร์สามคันโอเค อะไรอะไรอะไรเอ๋ ไม่ใช่ นั่นมันคือไหนอะทุกคนช่วยกันหาหน่อย โอ้ โอ้ไม่กล้าตีนะ คือคนไหนอะถ้าทุกคนนะฮะถ้าผมตีทีนึงผมตายแล้ว กล่องสีน้ำตาลก็ เอ่อไอกล่องน้ำตาลเหรอเฮ้ยนั่นไง นั่นไงโอ้ยิง โอ้ไม่ใช่ คืออะไรวะ ต้องช่วยหาหน่อยดิทุกคน อยู่ไหนวะ ปอมเนี่ยไม่น่าใช่เพราะมันเข้าได้เออ อืมมีพลังไม่จำกัดต้องเอง ตีให้หมดตีให้หมดตีตีตีมั่ว ไอ้สาวคนนี้ รถ ตีหมดเอาตีหมด เจออะไรตีหมด เขาบอกว่าพลังไร้ขีดจำกัด มันก็ตีหมดเลย สองจุดนี้ไม่ใช่โอ๊ยตีตีตี ไอ้แม่มันคืออะไรวะ เอ้ยนี่ไง เย้เก็บดิ คนนี้เออ คนนี้จริงวะ เย่เย่ ผู้ชนะ ผู้เกิดจะชนะทุกคนต่อไปตาที่สองสถานีอวกาศ นี่เป็นคนซ่อนหรือคนหา คนหาอีกแล้วหกคน จำสิ่งของและจดจำ เออเก้าอี้อันนี้ตู้ล็อกเกอร์สี่ห่างหนึ่งหนังสือชั้น เก้าอี้แล้วก็เก้าอี้โต๊ะเอ่ออันนี้ชากาแฟอ่ะฮะอ่ามีหัวใจพิเศษ ไม่ต้องจำหรอกนะอืมแล้วก็มีเก้าอี้สองกับเก้าอี้หนึ่ง ปืนลอยได้ แล้วก็มีอันนี้หนึ่งเออ แล้วก็น่าจะมีอันนี้ โอเคน่าจะได้แล้วแหละ เออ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 โอเคได้แล้วเปิดประตู ประตูอยู่ไหนเออ เออ เดี๋ยวผมดูห้องนี้ก่อน โอ้โหทุกคนยากมาก ยากมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมสักถึงร้อยห้าสิบ น่าจะสัก หินคำใบตู้ ตู้กับเก้าอี้หนึ่งโอ้ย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  เอเลี่ยนโอเคฮะก็ ตีอะไรวะ ไม่มีตู้อ๋อมี โอ้ ปืนอ่ะปืนถูกลอยได้ แล้วมันคืออะไรนะ เออโอ้โห เออ เออแค่นี้ไม่ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า